นะคะทางด้านสปสชเองก็ออกมาย้ำค่ะว่าพี่น้องประชาชนสิทธิบัตรทองเนี่ยช่วงเดินทางช่วงปีใหม่ถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเข้ารักษาได้นะคะทุกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้อันนี้เป็นไปตามนโยบาย
อืม
UCEP ด้วยนายแพทย์เจเด็ดธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชท่านบอกว่าช่วงนี้แหละเทศกาลปีใหม่หยุดยาวเลยแหละนะคะ
ครับ
ถ้าตามปฏิทินการหยุดก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมน้องพีไปจนถึง
ใช่ครับสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง สองสี่วัน
ห้าวันนะสี่วันเหรอ
สี่วัน สี่วันสี่วันสี่วัน
สี่วันใช่ไหม สี่วันนะคะรวมไปถึงวันหยุดชดเชยวันจันทร์ด้วยเนาะ
อืม
อ่านะคะวันจันทร์ที่สองด้วยนะคะจนถึงสองมกราคมปีหน้าพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวบ้างนะคะสปสช.ก็ดูแลพร้อมแจ้งผู้มีสิทธิ์ในเรื่องของสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือที่เรียกว่าสิทธิบัตรทองสามสิบบาท
ครับ
นะคะว่าถ้าเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลได้เนี่ยจะมีสองอย่างด้วยกันนะคะก็คือกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินระดับวิกฤตอันนี้คือถ้าหากไม่รักษาทันทีมีโอกาสเสียชีวิตสูงก็สามารถเข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ที่สุดอันนี้นะคะตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่
ครับ
UCEP ของรัฐบาลฟรีนะคะ
อือฮึ
ส่วนกรณีเจ็บป่วยที่ไม่ฉุกเฉินระดับวิกฤต หรือกรณีที่ผู้มีสิทธิบัตรทองเดินทางไปต่างถิ่นแล้วมีความจำเป็นโอ้โหต้องเข้ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นเอ่อเดินทางแล้วความดันโลหิตสูง
อือฮึ
ปวดหัวมากเกิดภาวะท้องเสียรุนแรงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
กรณีนี้ให้เป็นไปตามข้อบังคับของสปสช.ว่าด้วยการใช้สิทธิรับบริการสาธารณสุขกรณีมีเหตุสมควรกรณีอุบัติเหตุหรือว่ากรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินฉบับที่สองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็สามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนหน่วยบริการประจำได้แต่ว่าท่านคุณหมอเจเด็ดบอกแนะนำนิดนึง
อือฮึ
ในการเข้ารับบริการสถานพยาบาลของรัฐแล้วก็สถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการบัตรทองที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนนะคะคืออย่าอย่ามุ่งไปเจาะจงสถานพยาบาลเอกชนเท่านั้น
อืม ครับ
เนื่องจากว่าการเบิกจ่ายค่ารักษาเนี่ยก็จะเป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้ส่วนพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิบัตรทองสามสิบบาทในกรณีที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะคะท่านสามารถใช้สิทธิเข้ารับการรักษาพยาบาลได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะโดยผู้โดยผู้ป่วยกลุ่มไม่มีอาการหรือว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยก็สามารถรับบริการรับยาที่ร้านยานะคะบริการโควิด สิบเก้า ด้วยระบบการแพทย์ทางไกล
อืม
และบริการปฐมภูมิได้ทุกที่ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงก็ขอให้เข้ารับบริการที่โรงพยาบาลตามสิทธินะคะโดยสปสช.ยังคงสิทธิประโยชน์บริการดูแลผู้ป่วยโควิดเรียกว่าต่อเนื่องเลยใครมีข้อสงสัยสายด่วนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์
อืม
หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ